มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอัคคีภัยนะคะ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ ของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง หมู่ สี่ ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะคะ ผู้แทนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่ทางด้านของราษฎรที่ประสบอัคคีภัยนะคะ นั่นก็คือนางน้อมจิตสิริดี ในพื้นที่ตำบลสะเดียงนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ โดยมีทางด้านของคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสา และประชาชนเข้าร่วมพิธี
ด้านนายประทินนาคสำราญนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงกล่าวว่า ตามที่เกิดเหตุเพลิงไหม้วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ สิ้นสุดภัยเมื่อเวลา สองนาฬิกาสิบนาทีค่ะ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง ได้เข้าระงับเพลิงไหม้เบื้องต้นทำให้บ้านพักอาศัยของราษฎรได้รับความเสียหายบางส่วนจำนวนหนึ่งครัวเรือน ห้า คน โดยเบื้องต้นนะคะ ส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง ได้เข้าช่วยเหลือมอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม และสิ่งของเครื่องใช้บางส่วนไปให้กับผู้ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ทางนี้องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงได้ดำเนินการออกสำรวจความเสียหาย และจะดำเนินการตามระเบียบความช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ
ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
หล่มสักค่อนข้างรุนแรงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ